การยกระดับหมอลำของผมคือหนึ่งผมมองว่าเฮามีขนบเดิมที่เฮาบูชาแล้วก็เทิดทูนกันมาแล้วมันพอถึงกาลละสมัยหนึ่งมันมันบ่สามารถไปต่อได้มันกลายเป็นของโบราณมันกลายเป็นของเชยและล้าหลังก็เลยมองว่าลองเฮ็ดให้หมอลำไปอยู่ในจุดที่มันบ่เคยอยู่ลองเบิ่งเช่นเอาไปอยู่ในสังคมเวทีเมทัลลองเบิ่งสักงานบ่เฮาเฮาสิเฮ็ดจังใดแล้วก็สิให้หมอลำของเฮานี่ไปอยู่กับดนตรี progressive metal ที่สิโชว์ความเป็นลวดลายของคนอีสานประกาศศักดาของลูกอีสานว่าเฮ้ยมันบ่เชยนะเว้ยเฮากำลังเล่นกันอยู่นี่จังซี่นะครับแล้วก็ เฮ็ดในหลายๆรูปแบบแล้วก็ผมก็เห็นการพัฒนาการของหมอลำมันก็ กับมีหลายแบบนะครับมันบ่ได้เจาะจงว่าแค่สิเป็นแค่หมอลำแบบดั้งเดิมซุมื้อนี้ก็เป็นการเอามาประยุกต์ใส่กับแจ๊สเอามาประยุกต์ใส่กับเรเก้เอามาประยุกต์ใส่กับหลายแบบอยู่นั่นคือการพัฒนาในมุมมองของผมซึ่ง ซึ่งจากเดิมที่เฮา ลำลองใส่แคนซื่อๆเฮาก็เพิ่มเปียโนเข้ามาหรือกีตาร์จังซี่ก็ ก็ถือว่ามันมันก็บ่ได้อยู่ในจุดเดิมที่มันเคยอยู่แล้วครับแต่ด้วยหมอลำของเฮานี่มันถูกมองว่ามันเป็นของโบราณแล้วหมอลำรุ่นใหม่หรือหยังก็หลายๆคนยังอาจสิบ่ได้บูรณาการตรงนี้ว่าเฮ็ดให้มันเฮ็ดจังไดมันสิอยู่กับค่านิยมปัจจุบันที่คนใช้ภาษาเขาเว้ากันจังได เขาบ่ได้ถามว่ามึงจะไปที่ใดหรือเฮาบ่ได้เว้ากันแบบนั้นแล้วเฮาเว้ากันแบบภาษาใหม่แล้วเพราะฉะนั้นการร้องการรำเฮาก็ต้องเปลี่ยนไปตามคำเว้าเปลี่ยนไปตามบริบทของคนในสังคมที่มันเปลี่ยนไปตาม ที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเออโอ้ยมันบ่แม่นแค่สิใส่แค่ชุดเหลี่ยมๆเพชรนะครับบ่อยากให้วัดกันมองแค่ชุดหรือว่ารูปลักษณ์ภายนอกเฮามาเบิ่งหม่องนี้ดีกว่าว่าไผเป็นหมอลำหรือบ่เป็นหมอลำอันดับแรกมาฟังเสียงเขาสองฟังความลำของเขาว่ามีประโยชน์กับสังคมส่ำใดสามมาเบิ่งทัศนคติของหมอลำผู้นั้นแล้วก็จิตวิญญาณในการเป็นหมอลำ มีครบสมบูรณ์ส่ำใดหรือว่าขาดตกบกพร่องในส่วนใดนั่นจังสิเอิ้นว่าผู้นั้นเป็นหมอลำแต่ว่าสำหรับหมอลำในทัศนะของคติของผมนี่มันต้อง ต้องเป็นผู้นำทางสังคมนำใดเป็นผู้นำทางแนวคิดนำใด